เริ่มกันด้วยโลกเวทมนต์ของ Harry Potter กันค่ะ เทรลเลอร์การรวมตัวเหล่านักแสดงครั้งแรกในรอบ 20 ปี สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟน ๆ เป็นอย่างมาก แต่มีฉากหนึ่งของคู่จิ้นนอกจอที่ทำเอาแฟน ๆ พูดถึงกันไม่หยุด จากเทรลเลอร์ Harry Potter 20th Anniversary Return to Hogwarts ที่ HBO เพิ่งปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เราได้เห็นการสนทนากันของนักแสดงหลายคนที่แฟน ๆ คิดถึง ไม่ว่าจะเป็น Helena Bonham Carter, Gary Oldman และ Ralph Fiennes แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคงจะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทอย่าง Harry Ron และ Hermione หรือ Daniel Radcliffe, Rupert Grint และ Emma Watson การกลับมาเจอกันของนักแสดงเหล่านี้อาจทำให้แฟนหนังต้องยิ้มตาม แต่ดันมีฉากเล็กๆ ที่ดันขโมยซีนไปเลย ซึ่งเป็นการเจอกันของวัตสันและทอมเฟลตันหรือเดรโกมัลฟอยนั่นเอง ทันทีที่ทั้งสองเจอกัน สีหน้าทั้งคู่ก็เปลี่ยน และวิ่งไปกอดทักทายกัน ฉากเล็กๆ เพียงไม่กี่วินาทีก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตั้งแต่ตอนเล่นหนัง แต่แฟนๆ หลายคนเดาว่ามีช่วงเวลาที่ทั้งสองเคยเดทกัน บวกกับที่วัตสันเคยให้สัมภาษณ์ว่าเคยแอบชอบเฟลตันสมัยเล่นภาคแรก ๆ ด้วยกัน เมื่อมิถุนายนที่ผ่านมา เมื่อเฟลตันถูกถามเกี่ยวกับข่าวลือ เขาได้แต่เงียบและยักคิ้ว ซึ่งก็ยิ่งทำให้นักข่าวที่ถามยิ่งรอคำตอบ เขาจึงหัวเราะและตอบว่า ผมนึกว่าความเงียบของผมจะชัดเจนแล้วนะ เราสนิทกันมานานและผมเอ็นดูเธอมากๆ การที่พวกเราโตมากับแฟรนไชส์นี้ และยิ่งเธอเป็นผู้หญิงคนเดียว ยิ่งทำให้เธอเป็นคนที่เจ๋ง และเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับโลกใบนี้ นอกจากรวมเหล่านักแสดงแล้ว ผู้กำกับทั้ง 4 ยังมาร่วมแจมด้วย รวมถึงโปรดิวเซอร์อย่างเดวิดเฮแมนแฟนๆ สามารถติดตามชมและเดินทางกลับฮอกวอตส์ด้วยกันได้ใน Harry Potter 20th Anniversary Return to Hogwarts ใน HBO Go วันที่ 1 มกราคมนี้นะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ